นี่ว่ากิ่งและคลิปเมตา
คิดแล้ว
อืม เขาขายครีมครีมน่าใช้มากเลยอ่ะ
ใช่ดีไหมอ่ะ
ให้ตัวแม่ค้าข้าวเลยเนาะ น่าใช้ดีแน่เพิ่นหวาน
ก็ลองต้องไปสายแม่บ้างไหมอะ
ต้องสั่งแล้วอ่ะเพิ่นหวาน ตัวครีมมาเหลียวนะ ลองใช้ดีไหมว่าสัก2-3 วันมันเข้ามา
ถ้าดีมาบอกต่อบ้างนะ
ได้ฉันบอกต่อไปขึ้นนะ
ไม่สวยเลยดอกไม่สวยอย่าโอรอ เป็นห่วงไม่มีคนขอแต่งงาน
ทำไมมันคันจังเลยอย่าคันใจแค่วันเดียวนี้คืนเดียวนี้ คันจังเลยนี่ ว่าสู้ เราแกล้งกูเป็นอะไรนี่
ต้องใส่ครีมมันคือบ้าง
ที่มันมาหล่ะเป็นหวานใจแค่คืนเดียวมันก็ขึ้นพึ่งมาเลยนี่
ลองทักไปหาแม่ค้าแล้วไหม
ลองตักไปเรียนรู้ไหมคะก็มาผิดโชคเบอร์
เราไปแจ้งความไหม
เออไปแจ้งความว่าเปิดหวานไปนะ
มันมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
เออไปแจ้งความว่าไป
เอ้าเธอทำอะไรเนี่ยแขนเธอไปโดนอะไรมาเหมือนเพื่อนเราเลยมันใช้ครีมแล้วก็แพ้
เราสั่งครีมมาจากเพจดังอ่ะ
เพจนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ เธอได้ทักไปหาแม่ค้าบ้างหรือยัง
ทักไปแล้วแต่เขาไม่รับผิดชอบ
งั้นเราก็พามันมาแจ้งความโอเคไปงั้นเราไปแจ้งความ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาครับ
ฉันจะมาแจ้งความค่ะ
ครับแจ้งความเรื่องอะไรครับ
ชื่อขิงและแพ้เป็นผื่นค่ะ
อ๋อ โฆษณาเกินจริงด้วยนะครับ ต้องการดำเนินคดีหรือ
มันคือประจำวันก่อน
บันทึกประจำวัน
ว่าติดต่อแม่ค้าไปแล้ว
สำหรับเคสนี้นะครับ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับ การคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคของไทยในปัจจุบันมีจำนวนหลายฉบับ ซึ่งกฎหมายแต่ละฉบับมีอำนาจและหน้าที่ในการให้ความคุ้มครองผู้บริโภคที่ต่างกัน โดยมีหน่วยงานราชการทำหน้าที่ในการบังคับใช้ให้เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งหน่วยงานราชการดังกล่าวกระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆ สิทธิของผู้บริโภค รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หมวด 3 สิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทย มาตรา 61 บัญญัติว่า สิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครองในการได้รับข้อมูลที่เป็นความจริง และมีสิทธิร้องเรียนเพื่อให้ได้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหาย รวมทั้งสิทธิ การรวมตัวกันเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค ให้มีองค์การเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนผู้บริโภค ทำหน้าที่ให้ความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของหน่วยงานของรัฐในการตราและบังคับใช้กฎหมาย และให้เห็นในการกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค รวมทั้งตรวจสอบและรายงานการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค บทกำหนดโทษตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคฉบับใหม่ กำหนดโทษรุนแรงสูงสุดจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม หากผู้ประกอบธุรกิจมีความรับผิดชอบต่อสินค้าหรือการให้บริการ มีความสุจริตจริงใจ ไม่ค้ากำไรเกินควร ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องขึ้นศาลผู้บริโภคแต่อย่างไรค่ะ